เป็นเกมที่ ผมชอบนะ เพราะว่ามันดูลึกลับดี มีปริศนาอยู่ตามห้องต่างๆ แล้วก็อาจจะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนิดหน่อย โอเคก็มีนี่มี2เขาเรียกแท่นนะครับ เรา2นิ้วเนี่ยขยายออกมานะ แล้วก็ไปอีกแท่นหนึ่งนะครับ แท่นด้านซ้ายก็จะมีกล่อง นะ กล่องกลมๆเนี่ยครับ คลิกไปที่กล่องกลมๆ แต่มันคลิกแล้วก็ หมุนนะครับ นี่เปิดสลักได้นะ หมุน โอเค หมุน ว้าว หมุนแล้วก็กดปุ่มตรงกลางใช่ไหม โอเค แล้วก็มันก็เปิด สลักออกมาได้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วเปิดขึ้นมานะครับ ทำท่าเปิดนะครับ เพราะเป็นใส่ตามร่องให้มันถูกแน่เลยครับ ก็ตามชิ้นส่วนมันก็ไม่ยากนะฮะ ก็หมุนหมุนไปแล้วก็ เอาชิ้นส่วนให้มันตรง นะ อันนี้ น่าจะเป็นด้านนี้เนาะ โอเค เข้าไป โอ้ พอดีมาก โอเค อันล่างก็คืออันนี้ จุ๊บ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง ที่ด้านขวาเนี่ยครับ โอ้ มันส่องได้นะครับ ส่องมันเหมือนมีรอยนิ้วนะครับ อ๋อ มีของอยู่ข้างในนะครับ เป็นคล้ายๆเหมือน รูปหกเหลี่ยม เก็บมานะครับ เก็บเข้าเป้เรานะครับ สำรวจห้องทั่วๆนะครับ ยังไงด้านหลังด้านหน้าได้ด้วยนะครับ อ๋อ นี่ไงมีของสลักอยู่ข้างล่างนะ ไม่ใช่นะ เราเก็บเลยนะ เก็บจากตรงนี้เลย ผมเพื่อพูดคร่าวๆนะฮะ ถ้าต้องการ ไม่มีอะไรแล้วก็ซูมออกมานะ ซูมออกมาแล้วก็ซูมไปที่แท่นด้านขวานะครับ มันมี อ๋อ มันมีช่องสลักหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ เราคิดว่าน่าจะเอาสลักหกเหลี่ยมใส่ลงไปนะครับ นี่สองช่องนี้ใส่ลงไปสิ ใส่ได้เลยพอดี โอเค ก็คือลากจาก เป้เข้ามานะ แล้วมันมี โอ้ มันเปิดกลไกออกมานะครับ เป็นคล้ายๆเฟืองนะครับ เฟือง โอ้ พอหมุนไปก็จะเป็นวงก็วงกลมใหญ่ขึ้นมานะครับ อ๋อ พอเป็นวงกลมใหญ่ปุ๊บก็จะมีของขึ้นมาเป็นคล้ายๆรูปทรงกลมนะครับ ทองเหลืองนะครับ ชึบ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  อ๋อ แล้วต้องใส่ตรงกลางตรงนี้ โอ้ มีตาเปิดขึ้นมานะครับ ตรงกลาง อันนี้นะครับ SESWN โอ้โห เขียนด้วยเลือดนะ SESWN ตรงจดหมายตรงนี้ ไม่น่ามันเป็นช่องว่างอยู่ตรงจดหมายข้างล่างนี่นะครับ SCSWN โอเค ได้ของมา อยู่ตรงกลางนะครับ ได้อะไรมาเหมือนเป็นวงกลมนะ เป็นเหรียญอะไรสักอย่าง แล้วมันเหมือนมีลูกศรให้ นี่ครับ แล้วก็กดไปที่นี่เห็นไหมแล้วก็พอเรา เอาลูกศรออกมาโอ้โหมันก็เป็นชิ้นอีกชิ้นหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ